สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวงควงกับโชค เจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ราศีเมถุน ต้นเดือน การงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในช่วงนี้ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เช่น การปรับฝังองค์กร การปรับปรุงกระบวนการการทำงาน การมีเงินโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการทำงานดี เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง ความรัก คนมีคู่จะพูดจะทำอะไรค่อยๆคิด ค่อยๆพูด เพราะบางทีอาจเผลอทำให้คนรักน้อยใจได้ในช่วงนี้ คนโสด มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับใครบางคนจนบังเกิดเป็นความรัก กลางเดือน การงาน หากทำงานร่วมกับคนหมู่มาก อันนี้ต้องทำใจ เพราะมากคนก็มากความ ปัญหาร้อยแปดประการ อาจทำให้คุณเครียดบ้าง แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงใดๆ การเงิน มีเรื่องให้คุณต้องจ่ายตลอด แถมเป็นเรื่องจำเป็น หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ความรัก คนมีคู่ แม้ว่าตัวจะอยู่ใกล้ๆ แต่กลับเกิดความห่างเหินทางความรู้สึก คนโสด การงานจะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ปลายเดือน การงานช่วงนี้จะเป็นอะไรที่วุ่นวายสุด งานเยอะสุด เหนื่อยสุด แต่ขอให้อดทนไว้ เพราะอีกไม่นานจะดีขึ้นแน่นอน การเงิน ระวังข้าวของในบ้านเสียหาย จนต้องซ่อมแซมเป็นเหตุทำให้คนต้องใช้จ่ายเงิน ความรัก คนมีคู่เกิดช่องว่างระหว่างคุณ และคนรักแบบไม่รู้ตัว ทางที่ดี ควรหาเวลาใกล้ชิดคนรักก่อนที่ความรักจะจืดจางหนักกว่านี้ คนโสด มีโอกาสได้เจอใครบางคนที่ทำให้คุณเผยยิ้มได้ทั้งวัน นี่ก็คือดวงของชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊าย